สวัสดีครับวันนี้มาสอนวิธีการเพิ่มหัวใจ IG นะครับหรือว่าเพิ่มถูกใจ IG นั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับจากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ-TH นะครับก็จะเจอเว็บไซต์ KMM แบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับเราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับโดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับตรงกลางจอเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูก2อันด้านล่างนี้นะครับจากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็ให้เราย้อนกลับมาที่หน้านี้ใหม่เลยนะครับหรือหน้าเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับในเว็บไซต์ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีประกาศอยู่กลางจอเด่นๆแบบนี้เลยครับตัวหนังสือเลื่อนนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆคอยสังเกตแล้วก็อ่านนะครับเพราะจะเป็นการประกาศสำคัญของทางเว็บไซต์นะครับบางครั้งก็เป็นการลดราคานะครับของทางเว็บไซต์นะครับหากใครไม่อ่านก็อาจพลาดโอกาสได้นะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์ที่มีไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับก็ทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่มหัวใจกันบ้างนะครับให้เรามาคลิกที่ Instagram นะครับ ในส่วนของหมวดหมู่นะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็น เพิ่มหัวใจนะถูกใจนะครับก็หากใครต้องการรับประกันก็สามารถเลือกได้ตามที่เขามีไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น30วันแล้วกันนะครับ บริการนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นอันแรกได้เลยนะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับโดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะก็ง่ายมากให้เรามากลับมาที่ Instagram หรือ IG นะครับให้เราคลิกไปที่โพสต์ที่ต้องการนะครับคลิกกดเข้าไปดูนะครับจากนั้นก็คัดลอกลิงก์นะครับ พอคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วก็นำมาใส่ในเว็บไซต์นะครับแล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่300แล้วกันนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่10นะครับ300ไลค์ก็จะอยู่ประมาณแค่2บาทเองนะครับก็ถูกมากนะครับจากนั้นก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับและทางเว็บไซต์ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับหากเกิดปัญหานะครับก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับมีแอดมินคอย support เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆกดออกหรือว่า ไม่ ได้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับก็จะเป็นเลขออเดอร์นะครับ บริการนะครับปริมาณค่าบริการนะครับแล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็สถานะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับหากเสร็จสมบูรณ์ก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับในช่วงรอดำเนินการนี่ผมจะมาอธิบายนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูวิธีการเติมเงินกันบ้างนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ จะเป็นสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ แล้วก็ต้องอัปโหลดสลิปด้วยนะครับ ภายใน 15 นาทีนะครับ ไม่งั้น เงินจะไม่เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ True Money Wallet นะครับอั่งเปา Wallet นี่ก็เป็นการติดต่อ ส่งอั่งเปาผ่านแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางเหรียญคริปโตนะครับ ซึ่งมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money ที่จะเป็นเหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ได้จากด้าน ช่องทางนี้เลยนะครับ มีตอนนี้มีให้เราเลือกนะครับ เป็น Google Play นะครับ เป็น Android นะครับ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาการ App Store อยู่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งทุกแพลตฟอร์มก็จะอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถเลือกหมวดหมู่ แล้วก็สามารถคลิกดูบริการได้นะครับ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดของบริการแต่ละบริการได้นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ใครสนใจแบบไหนนะครับ ก็มีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับ Twitch Instagram Google นะครับ ก็มีนะครับ หรือจะเป็นทาง LINE ก็มีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% จากยอดค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าตอนนี้ยอดเงินของเรามีอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็เบิกไปแล้วแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ลองทำกันดูได้นะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินด้านบนเลยนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางตั๋วช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ทาง LINE นะครับ ก็สามารถแอดเข้าไปแล้วก็ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีแอดมิน support ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทางชุดตั๋วช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการฝากข้อความนะครับ ก็จะเป็น เลือกหัวข้อนะครับ ที่เราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็รหัสคำสั่งซื้อของเรานะครับ แล้วก็คำร้องขอนะครับ ก็จะเป็นการอย่างเช่น ยกเลิกนะครับ การเร่งนะครับ หรือการซื้อนะครับ ไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วเราก็สามารถพิมพ์รายละเอียดตรงนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็สามารถฝากรูปได้เช่นกันนะครับแอดมินก็จะมาตอบกลับเราทางด้านขวานี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ว่าขึ้นยังนะครับ
ตอนนี้ยอด หัวใจของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้เวลาไปไม่ถึง นาทีเลยนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ ถูกด้วยนะครับ ก็มีแถมมาให้เราอีกนะครับ หากใครนะครับต้องการ ถูกใจนะครับ ก็สามารถลองทำกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครแล้วเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ